แทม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  วันนี้เราจะมาจัดอันดับนะตัวละครที่มีคนเลือกมาใช้งานในงานเอ่อ pokemon unite ดังป้อมทัวร์นาเมนต์ นั่นเองมากที่สุดนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีตัวที่แบนด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่อันอีทนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาจัดอันดับโปเกมอนนะที่ถูกเลือกใช้มากที่สุดนะฮะในการแข่งขัน ดังป้อมทัวร์นาเมนต์นะของ pokemon unite ที่ผ่านมา เมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะฮะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ลงกันหรือเปล่านะฮะแต่อีนี่ ไม่ได้ลงนะ เพราะว่าหาทีมไม่ทันเงินรางวัลตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมพูดอย่างนี้นี่คือเขามีค่าโฆษณาให้อีนี่หรือเปล่า ถามจริงๆเขารู้จักกูหรือเปล่า โอเคคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่สิบห้ากันเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม อันดับที่สิบห้านะฮะได้แก่ แป๊บหนึ่งหาเปิดเปิดตรงไหนดีวะตัวแรกคือตัวนี้นั่นเองนี่ตัวนี้นะฮะมันอ่านมาแหละกาเดียวร
Gardevoir.
กาเดียวร มั้งนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้นะฮะเป็นสาย Attacker นั่นเองนะฮะเอาจริงตัวเนี้ย พอเข้าใจอยู่นะฮะคุณผู้ชมว่าทำไมถึงมาอยู่อันดับที่สิบห้าอันดับท้ายสุดนะฮะ ตัวนี้เล่นยากมากแม่คนเอ๋ยยากชิบหายเลยนะฮะยากจริงๆคุณผู้ชมถ้าคนที่แบบไม่เซียนจริงๆเล่นตัวเนี้ยค่อนข้างยากนะฮะด้วยความที่แบบตัวมันเป็นตัวที่บางมากๆนะฮะแล้วก็เป็นตัวอารมณ์เหมือนเป็นสาย mage ด้วยปะแต่แม่งเป็นสาย mage ที่บางมากอะถ้าสมมติในทีมไม่มีตัวละครที่แบบ ถึกๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีตัวละครที่มารับ damage แทนตัวมันอะ คือ บ้งนะฮะคุณผู้ชมบ้งจริงๆตัวละครต่อไปนะฮะด้วยความที่ตัวละครอ่าอันดับที่สิบห้ามีสองตัวละครนะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองคาโมแรนเหรอ
Cramorant.
โอเคนะฮะตัวนี้เป็นสาย Attacker เหมือนกันนะตัวนี้นะฮะเอาจริงๆเหมือนอีตัวก่อนหน้านี้เลยนะคุณผู้ชม <laughs> มันเป็นอันนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสายอารมณ์เหมือนเป็นสายยิงธนูปะถ้าแบ่งเป็นสายก็เป็นสาย archer อย่างเงี้ยคุณผู้ชมยิงไกลแรงแต่บางมากแม่เอ๋ย ซึ่งเอาจริงๆนะคุณผู้ชม คือไอตัวเนี้ยทั้งสองตัวเลยนะคุณผู้ชมทั้ง R ไอตัวเนี้ย กับตัวเนี้ย ก็คือถ้าสมมติเราโจมตีใช่ไหมบางทีไอสองตัวเนี้ยไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ภายในการโจมตีแค่ครั้งเดียวเพราะมันเป็นสาย Attack ถูกไหมคุณผู้ชม แต่พอศัตรูโจมตีเรากลับคืนมาอย่างเงี้ย โอ้โหมีเจ็บนะฮะมีร้องจากอะไรแหละสองตัวเนี้ยมันบางจริงๆนะฮะคุณผู้ชม ช้างแมมมอสของเรานั่นเองนะชื่อ
Mamoswine.
ตัวนี้เป็นสายแท้งนะฮะเอาจริงๆตัวเนี้ย ฉันงงมากทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้คุณผู้ชมทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้เพราะตัวตัวนี้เอาจริงๆนะเป็นตัวละครที่เก่งมากรับมือรับตีนศัตรูได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ อ่าได้ข่าวว่านางน่าจะเป็นสาย defense ตัวเดียวปะที่แบบ ถ้าสมมติเลือดเยอะแล้วโจมตีแรงสุดอ่ะเออคือตัวนี้นะฮะแต่ดันมาอยู่อันดับที่สิบสี่นะฮะอาจจะเป็นว่ามันเล่นยากด้วยแหละเนาะคุณผู้ชมเพราะ ตัวนี้นั่นเองคาปิกอนนะฮะ ตัวนี้ <laughs> เหมือนตัวที่แล้วเลยนะฮะคุณผู้ชมเพียงแค่ว่าพลังโจมตีน้อยกว่าแต่ตัวนี้มี skill ที่ดีมากเลยนะคุณผู้ชมเป็น skill สร้างโล่นะฮะเออไอโล่นั่นแหละนะคุณผู้ชม ซึ่งเขาเรียกว่าแหละเวลาช่วง late game ใช่ไหมมันจะมี Thunder อยู่ตรงกลางอ่ะคุณผู้ชมอ่าไอตรงที่เล่น Thunder นั่นแหละคุณผู้ชม เราสามารถใช้ตัว skill อ่ะโล่ของคาปิกอนอ่ะไปกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาได้นะฮะทางหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม เออ จริงๆเอาจริงๆก็คือมีประโยชน์พอสมควรเลยนะตัวเนี้ย ulti มัน จะพูดว่ายังไงดี ไร้ประโยชน์พอสมควรนะคุณผู้ชม <laughs> มันเหมือนเป็นการนอนรับ damage อะคุณผู้ชมเออเหมือนเหมือนทำให้ตัวคาบิกอนอะอยู่ในสถานะที่แบบเป็นอมตะชั่วขณะหนึ่งความจริงก็ไม่ใช่อมตะหรอกแต่คือเลือดมันเยอะมากคุณผู้ชม แล้วแบบรับมือรับตีนศัตรูอย่างเดียวเลยและขยับไม่ได้ด้วยนะแม่งเอ่ย ตัวนี้นั่นเองแอปซอลนะฮะถ้าอ่านอ่านผิดก็ขอโทษนะฮะพูดอย่างนี้ทุกตัวเลยแม่งเอ่ยตัวนี้เป็นสาย speeder นะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้เอาจริงๆโจมตีแรงมาก อันไม่เคยเล่นตัวนี้เท่าไหร่แต่คือเอาจริงๆนะ อันไม่ค่อยสันทัดสายสาย speeder สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเล่นยากนะคุณผู้ชม แต่ถ้าจะให้จัดอันดับสาย speeder แล้วเอาจริงๆนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่กากที่สุดนั่นแหละ ก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงมาอยู่อันดับที่ สิบสาม เพราะว่า speeder ที่เหลือค่อนข้างเก่งเหี้ยๆเลยนะคุณผู้ชม อันดับต่อไปนะฮะ ก็คือ ตัวนี้นั่นเองนะฮะ เป็นเซมิกาเมะร่างสามตัวนี้งงมาก งงที่สุดในสามโลกแม่งเอ้ย ตัวนี้เอาจริงๆนะ เป็น defender ที่ เอาจริงๆถ้าฝ่ายไหนมีฝ่ายนั้นเหมือนก้าวคำก้าวไปหาคำว่าชนะได้หนึ่งก้าวแล้วนะเอาจริงๆ เป็นตัวที่เก่งมาก โดยเฉพาะท่าไม้ตายนะฮะ แรงมากนะฮะ ตัวนี้เอาจริงๆนะ เป็นตัวที่โดน nerf บ่อยมาก แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่ และอันก็งงมาก <laughs> ทำไมมันมาอยู่อันดับที่ สิบสอง ได้ ความจริงเอาจริงๆนะ ตอนถ้าสมมติมีการจัดอันดับอ่ะ อันคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะติด top three ด้วยซ้ำ แต่ดันมาอยู่ สิบสอง เฉยเลยนะฮะ ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ไซลีออนเหรอ ใช่ปะนะ ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นตัวที่น่ารักมากนะฮะ เป็นสาย Attacker นะฮะ บางโคตรพ่อโคตรแม่บางเลยนะฮะ ตัวนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นตัวต้นเกมนะฮะ late game อาจจะโจมตีศัตรูไม่ค่อยเข้านะฮะ อันนี้พูดตามความเป็นจริงเลยนะฮะคุณผู้ชม จริงๆ เอาจริงๆนะ สลับตำแหน่งกันได้ไหมอีกตัวอันดับที่ สิบสอง กับอันดับที่ สิบเอ็ด เนี่ย โถเอ้ย แต่จริงๆถ้าตัวเนี้ย ถ้าไปเจอท่าไม้ตายพวกแรงๆของสาย speeder หรือว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือตายแล้วนะ จริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ถึกมากแล้วก็โจมตีอ่ะค่อนข้าง ระยะโจมตีมันไกลก็จริงแต่คือมันเป็นเส้นตรงอ่ะคุณผู้ชม เออ มันไม่สามารถเลี้ยวได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สาย supporter เจ้าแม่แห่งพยาบาลของเรานั่นเองนะตัวนี้อันเล่นอยู่นะฮะเป็นสาย support ที่เอาจริงๆนะสำหรับอันนะเก่งมากๆนะฮะเพราะว่ามันมี skill ก่อกวนนะคุณผู้ชมเยอะมากแล้วก็แบบ มันจะมี skill หนึ่งป้าที่เป็น skill ปาไข่อะ ตีแรงจัดนะฮะเป็น support ที่ตีแรงเหี้ยเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นตัวละครที่ buff เพื่อนได้ดีนะฮะท่าไม้ตายของนางนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นเพิ่ม buff ให้กับเพื่อนนะฮะคุณผู้ชมแต่ แต่ใช้ ulti ของนางนี่ต้องระวังนิดนึงนะฮะเพิ่ม buff ให้ผิดตัวนี่คือชิบหายนะ อารมณ์แบบไปเพิ่ม buff ให้ตัวที่กำลังจะตายอย่างเงี้ย โอ้โหน้ำตาแตกนะฮะเหมือนใช้ ulti ไปอย่างสูญเปล่านะฮะ อันดับที่เก้านะฮะตัวนินจาของเรานั่นเองตัวกบนินจานะฮะตัวนี้เก่ง มาก ถ้าคนเล่นเป็น <laughs> อันเคยเล่นละไม่รอดนะฮะตัวนี้นะฮะความดีงามของมันก็คือมันจะมี skill หนึ่งที่สามารถแยกร่างได้อันนี้เป็น signature ของตัวนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมใครเล่นตัวนี้แม่งต้องใช้ skill แยกร่างตลอดนะฮะคุณผู้ชม เออเอาแบบ skill อีกอันนึงนี่เป็นหมันไปเลยนะฮะแทบจะไม่มีใครใช้เออ skill เนี้ยมันดีมากๆนะคุณผู้ชมเอาจริงๆเหมือนเหมือนอารมณ์แบบ อ่ามึงมาหนึ่งใช่ไหมอ่ะกูก็มาหนึ่งอ่ะแป๊บนึงกูแยกร่างเป็นสามคนอ่ะลุมแม่งเลยอะไรเงี้ย นะตัวนี้เก่งนะส่วนมากอ่ะจะเขาจะใช้ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มป่าแล้วก็เป็นตัวล้วงถึงแม้ว่าจะเป็น Attacker ก็ตามนะฮะคุณผู้ชม อีกตัวหนึ่งนะของอันดับที่เก้านะนั่นก็คือ ตัวนี้นั่นเองวิกเลียวแล้วอะไรไม่รู้นะฮะ <laughs> เป็นสาย supporter นะฮะเอาจริงๆนะฮะจากใจอันนะอันคิดว่าถ้าถ้าเรียงลำดับความเก่งอะ supporter ที่เก่งที่สุดก็คือตัวเนี้ย เพราะว่าเอาจริงๆตัวนี้นะฮะสำหรับอันนะมันคือสาย supporter บวกแทง บวกบวกเลยแหละแทงเนี่ยบวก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 ไปเลยนะฮะเพราะมันถึกมากแล้วก็มันมีอ่า skill ที่ทำให้ฝั่งศัตรูหลับด้วยและไม่ใช่หลับแป๊บเดียวนะฮะ หลับทียาวนานกว่าโมริโคโกโร่เลยนะคุณผู้ชมนานมากแม่เอ๋ยนะฮะ ulti ของมันรู้สึกเหมือนจะเป็นการเพิ่ม buff นะฮะ เหมือนเพิ่ม buff คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้แหละแต่เป็นเพิ่มแบบโดยรอบนะฮะเพิ่มให้ได้หลายคนอยู่นะฮะคุณผู้ชม น้องปูเสฉวนของเรานั่นเอง ก่อนที่เราจะว่าด้วยเรื่องความสามารถของเจ้าตัวนี้นะฮะอันเคยเห็นการจัดอันดับนะฮะว่าอ่าตัวละครไหนที่เลเวลสิบห้าแล้วอ่ะถึกที่สุดนะฮะ แน่นอนฮะคือตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม เป็นตัวละครที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกมนี้แล้วนะฮะ จริงๆ และท่าไม้ตายของนางโหดอยู่นะเอออารมณ์ว่าแบบ เออวิ่งไปกลางดงศัตรูแล้วปล่อย ulti แม่ง ulti ของนางนี่จะเป็นเหมือนระเบิดตัวเองฮะแต่ตัวเองไม่ตายนะบอกไปก่อนคือระเบิดตัวเองเนี่ยแล้วก็ทำให้ศัตรูโดยรอบแบบมึนแล้วก็แบบมีเหมือนเป็นเศษหุ่นปะ เออเศษเศษหุ่นคืออะไรวะเศษฝุ่นเอออยู่โดยรอบนะใครที่อยู่ใกล้ๆนางนะก็คือ จะโดน damage ไปด้วยและ damage แรงมากคุณผู้ชมตัวเนี้ย เป็นตัวที่ก่อกวนได้ดีเป็นแทงที่ถึกพอสมควรแต่ ความถึกๆทั้งหลายเหล่านี้มันควรที่จะอยู่ต้นเกมไม่ใช่เหรอ ตัวนี้นะฮะเป็นตัว late game นะฮะ ต้นเกมนี่คือบอกเลยว่ากากมากนะฮะไม่แปลกใจทำไมถึงเอาอยู่อันดับที่แปดนะฮะทั้งที่มันเก่งขนาดนี้นะคุณผู้ชม ตัวนี้นั่นเองนะฮะน้องน้องฟูของเรานะตัวนี้จริงๆเป็นตัวเริ่มต้นนะตัวเริ่มต้นถ้าจำไม่ผิดจะมีอ่าไอตัวฟูจิดาเดะป่ะแล้วก็มีน้องเต่ามีปิกาจูแล้วก็ มีไอตัวเนี้ยเออนะฮะคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะเป็นสาย supporter นะที่เอาจริงๆนะมีประโยชน์มาก ฮิวเพื่อนคือในบรรดา supporter ทั้งหมดตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวฮิวที่ เขาเรียกว่าเป็นตัวฮิวที่มันมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วอะ อันเคยเล่นตัวเนี้ยเอาจริงอันช่ำตัวนี้พอสมควรนะฮะอันสามารถทำให้เพื่อนของอันไม่ตายได้เลยนะฮะคุณผู้ชมโมโมนะฮะโมนะฮะ แต่ตัวนี้เก่งจริง ulti ของนางเอาจริงๆไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะเป็นการกระโดดขึ้นไปด้านบนแล้วกระแทกลงมานะฮะทำให้ศัตรูมึนแค่นั้นเองนะฮะคุณผู้ชม อันดับต่อไปได้แก่เจ้าตัวนี้นั่นเองซีราโอรานะฮะเป็นสาย speeder ตัวนี้ เก่งมากแม่เอ๋ยคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นอันเอาพิกาจูปะไปสู้กับไอตัวเนี้ยแม่งพิกาจูใช้ใช้ ulti ไอตัวนี้ยังไม่ตายเลยนะฮะเป็นสายอ่า speeder ที่น่าจะถึกที่สุดในสาย speeder แล้วแหละในความคิดของอันนะฮะตัวนี้นะ แล้วก็อ่าตัวของนางฮะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เด่นตรงที่ skill สักเท่าไหร่จะเป็นเด่นตรงที่โจมตีปกตินี่แหละ แต่แรงนะฮะคุณผู้ชมแล้ว ulti นางแรงมากนะฮะตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวที่แบบสามารถมาคนเดียวแล้วแบบย่องย่องแล้วเก็บหมู่ได้เลยว่าแบบเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสามารถเก็บหมู่ได้เลยนะคุณผู้ชมเออตัวนี้ที่ดีอยู่พอสมควรนะ ต่อไปนะฮะ ตัวฟูอิจิดาเดะนะฮะล่างสามมันเองนะเป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันขอโทษนะฮะมันมี skin เริ่มต้นอยู่อ่ะ ทุกคนเห็นเป็นโฉมหน้า skin เริ่มต้นมาแล้วเองจะมาเห็นเป็นโฉมหน้านี้ไม่ได้ นี่นะฮะคือตัวที่ <laughs> เก่งมาก เป็นตัวที่เก่งจริงๆตัวนี้เอาจริงๆนะเป็นสาย Attacker ที่ถึกมากเอาจริงถ้าสมมติทีมไหนอ่ะไม่มี ไม่มีสาย fighter all-rounder อ่ะเออหรือว่าไม่มีสาย defender เอาตัวนี้ไปแทนได้นะถ้าสมมติต้องการ อ่าเขาเรียกว่าต้องการ damage กับ tank ที่รับ damage ตัวนี้ไปยืนได้นะฮะเก่งมากเป็นตัวละครที่ โดน buff โดน nerf โดน nerf สิไม่ใช่โดน buff โดน nerf บ่อยมากแต่ก็ยังมีคนเล่นแล้วก็เก่งมากๆต่อไปนะฮะเป็นอันดับที่สี่นะฮะบอกเลยอันดับนี้ค่อนข้างที่จะตะลึงตึงตังนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้นั่นเอง มิสเตอร์ไมล์นะฮะคุณผู้ชม ตัวเนี้ยเอาจริงๆน่าจะเอาจริงๆมันมันมี signature ของนางก็คือสามารถสร้างโล่ได้อะแต่ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นโล่เหมือนของคาบิกอนนะเป็นโล่ที่แบบโล่ที่ยืนอยู่เดียวๆอะเป็นโล่เป็นกำแพงล่องหนนะเออได้นะฮะทำให้เกิดความปั่นป่วนของศัตรูได้ดีมากๆเลยตัวนี้นะถ้าคนที่เล่นเก่งๆน่าจะเก่งมากๆเลยนะแต่โดยส่วนตัวของอันแล้วเล่นตัวมาไม่ค่อยเก่งนะฮะ เพราะว่า support ตัวนี้ไม่ได้มี skill heal เพื่อนนะเป็น skill ก่อกวนซะส่วนใหญ่นะ ulti นางนะฮะค่อนข้างแรง เป็น support ที่ ulti แรงใช่ไหมเป็นเหมือนแบบมันจะสร้างกระจกอ่าหลายรอบปะเออแล้วก็แบบไปอยู่ใกล้ใคร damage ก็จะเกิดกับคนคนนั้นนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ได้แก่น้องฟ้าน้องฟ้าหรือว่าน้องนกไฟของเรานะคุณผู้ชมสายสีฟ้าคือสาย speeder นะตัวนี้ น่าจะเก่งที่สุดในเกมนี้แล้วมั้ง <laughs> ด้วยความคิดของอันเนี่ยเป็นตัวละครที่เขาจัดอันดับเหมือนกันนะถ้าเลเวลสิบห้าตัวเนี้ย โจมตีแรงสุดแล้วในเกมนี้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ในพูดในถึงที่แบบยังไม่มีตัวละครใหม่เข้ามานะฮะ เออตัวเนี้ยเก่งสุดไม่ใช่โจมตีแรงสุดแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะอันเคยเห็นคนเล่นตัวนี้แล้วแบบ แบบ เล่นนกแต่เหมือนตัวเงินตัวทองก็มีอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่นี้โจมตีแรงจริงนะฮะเป็นโจมตีที่แบบเขาเรียกว่ามันจะมีท่า skill หนึ่งที่มันมันพุ่งมาจากฟ้าแม่งแรงชิบหายเลยนะฮะถ้าตัวนี้เป็นตัวที่ฟาร์มป่าได้เร็วมากๆนะฮะคุณผู้ชม จุกเก่งก็คือปังเวอร์นะฮะ ต่อไปนะฮะตัวนี้เองอันดับสองของเราเป็นสาย Defender นะฮะคุณผู้ชม สาย Defender นะฮะตัวนี้นะฮะเออค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ดังตั้งแต่เข้ามาในเกมจนตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะฮะ แล้วตัวนี้เป็นสายเออเป็นสาย Defender ที่เอาจริงๆนะสำหรับอันนะ นางรับ damage ได้อาจจะไม่ได้เท่า Defender ตัวอื่นๆคุณผู้ชมแต่ก็ แต่คือนางก็เป็นสาย Defender ได้ดีพอสมควรเป็นก่อกวนอะและโจมตีแรงด้วยนะ ulti นางเอาจริงๆ ulti นางอะใช้ยากอยู่พอสมควรมันจะเป็น ulti แบบพุ่งไปในพื้นที่ area ที่เรากำหนดอะแต่มันจะมีเวลา cooldown ค่อนข้างนานในกว่ากว่ามันจะพุ่งไปบางทีเราตายก่อนนี่ก็มีนะคุณผู้ชม แต่ skill ที่เขาเรียกว่า skill ที่แบบทำให้ตัวเนี้ยได้รับความนิยมสำหรับอันนะคิดว่าน่าจะเป็น skill ที่เพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะฮะมันจะเป็น skill ที่แบบโยนผลไม้ออกไปอะถ้าเพื่อนเรากินเงี้ยเพื่อนเราก็ อ่าฟื้นฟู เอช พี ได้เงี้ยถ้าเรากินเราก็ฟื้นฟู เอช พี ได้เหมือนกันเงี้ยค่อนข้างที่จะดีนะฮะเป็นสาย Defender ที่เพิ่มเกราะให้ตัวเองเพิ่มเลือดให้ตัวเองกับเพื่อนๆในทีมก็ได้เหมือนกันแล้วก็ก่อกวนเก่งด้วยนะฮะถึงแม้ว่า ulti จะใช้ยากไปหน่อยนิดหนึ่งนะฮะ ต่อไปตัวสุดท้ายนั่นเองเทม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 เอาไปว่าไปใช้เอฟเฟกต์ดีกว่า ได้แก่ลูคาริโอนั่นเองนะเป็นโปเกมอนในตำนานด้วยนะจ๊ะตัวนี้ เป็นสาย all-rounder นะฮะตั้งแต่ไล่มาเนี่ยคุณผู้ชม เพิ่งโผล่ all-rounder มาแค่ตัวเดียว <laughs> แม่งเอ๋ยนะฮะ เออแต่เอาจริงๆนะสาย all-rounder อะถ้าสมมติในใจของอันนะตัวที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ใช่ลูคาริโอนะฮะอาจจะเป็นตัวอื่นนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้นะฮะค่อนข้างที่จะจุกเก่งแล้วก็มี skill stun ศัตรูได้ถ้าสมมติตัวเนี้ย วิ่งไปในเลนที่มาควบคู่กับสายที่เป็นเขาเรียกว่าสายที่เป็น Attacker ก็คืออาจจะชนะได้เลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเก่งจริงนะฮะ คนที่เล่นซ้ำๆเก่งจริง แล้วก็ถึกด้วยนะฮะ จุกได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ใครเล่นพิวๆนี่คือปังมาก โอเค และนี่คือ สิบห้า อันดับที่มีคนเลือกเล่นมากที่สุดแล้ว บางตัวก็อาจจะไม่ได้มีใครพูดถึง แล้วก็อาจจะไม่มีใครเล่นตัวมันก็มีนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งนะ ไม่เล่นก็ใช่ว่าจะไม่เก่งนะคุณผู้ชม สุดท้ายนี้เรามาดูตัวละครที่ถูกแบนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมนะคุณผู้ชม คลิปนี้เป็นการมาสรุป ranking นะของความนิยมในการแข่งทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะ แล้วก็การแบนแค่นั้นเองนะ ไม่ได้เป็นเรียงลำดับความเก่งความน่าเล่นอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้เรียงลำดับอย่างนั้นนะ แค่ ลำดับความ popular นะคุณผู้ชมสำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่ง subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัน ตัดคลิปนะฮะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย